เห็นไหม speed speed หก แล้วก็ค่า เอ ที เค แปดที่เป็นค่า top นะ เอ ที เค พวก เอ ที เค เอช พี Def ถ้าเป็นค่า แปด คือ off top ก็คือพูดง่ายว่าค่าที่มันสูงที่สุดนะครับผมและ speed เนี่ยน่าจะ top อยู่ที่ประมาณ สิบ เออ top อยู่ที่ประมาณ หก นะครับผมโคตรโคตรดีนะ top แบบหกเนี่ยแบบแล้วเราตีตก สอง รอบเนี้ยได้ สิบแปด speed สิบแปด คือการ build rune การทำ combo มันจะง่ายมากครับ คือเราเน้นส่วนมาก monster ที่ผมใช้จะเน้น speed กันอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้พอเราเน้น speed กันอยู่แล้ว เรามองแค่ speed เป็นหลักเนี่ยสิบเจ็ด อันนี้สวยนะ
เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องโดยนะครับผม ที บี เค นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้ฮะผมจะมาพูดสาระที่คิดว่าน่าจะเป็นคลิปที่สาระมากๆคลิปหนึ่งนะผมก็คือในเรื่องของการเก็บ rune นั่นเองครับจริงๆ rune เนี่ยมันจะมีตั้งแต่สีที่ที่ผมเก็บคือสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีส้มใช่ไหมทีเนี้ยผมจะมาพูดความจริงเกี่ยวกับ rune ว่าเฮ้ย rune ที่ผมใช้ส่วนมากเลยนะจะเป็น rune ฟ้านะครับผม <laughs> จริงๆผมพูดกล้าพูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า rune ที่ผมใส่กับ monster ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยแทบจะเป็น rune ฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดแทบจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดในเรื่องของ monster ให้ดูว่าอะไรผมจะให้ดูนะครับอันนี้เป็นสีม่วง สีฟ้าเห็นไหมอือสีฟ้านะครับผมสีฟ้าครับอือแล้วก็อันนี้สีม่วงนะครับผมก็คือง่ายๆครับ rune สีฟ้าหลายเม็ดมากๆที่มันได้ใช้งานนะครับนี่อันนี้ก็สีฟ้านะครับผมอ่ะวันนี้ผมจะมาพูดและลง detail ในเรื่องของ rune ฟ้าให้ทุกคนได้กระจ่างกันนะครับผมหลายคนมองข้าม rune ฟ้ามันเป็น rune แบบง่อยๆนะผมแต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยเก็บ rune ฟ้าสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าอันดับแรกครับออฟมันไม่ค่อยสวยก็เลยไม่เก็บก็คือออฟสีม่วงผมเยอะประมาณนึงเราสามารถเลือกสรรได้แต่สำหรับการที่เราเก็บเริ่มเก็บ rune ฟ้าผมแนะนำนะครับตั้งแต่ผู้เล่นเริ่มต้นนะแนะนำให้เก็บ rune ฟ้าได้เลยนะครับผม rune ฟ้า status แบบไหนถึงควรค่าการเก็บบ้างนะครับผมอันดับแรก rune ฟ้านั้นต้องเป็นออฟ top เกือบ top ก็ได้เป็นออฟ top อย่างผมผมจะเก็บออฟ top เท่านั้นนะครับอย่างเช่น speed top อันนี้ก็คือ top หกนะครับผมถ้าในกรณีที่เราตีตก speed สองครั้งเลยนะครับมันก็จะได้ประมาณ สิบแปด นะครับผมในกรณีที่แบบดวงดีนะตึ๊บอ่าอันนี้ตกเป็นสีเป็น speed หกนะเออก็ได้สองถ้ามันตกอีกแล้วมันได้หกมันก็จะเป็นแปดเห็นไหมออฟมันจะสวยขึ้นมาทันทีครับนี่สิบแปดครับผมเห็นไหมนี่คือ rune ฟ้าครับแล้วทีเนี้ยเวลาเราเก็บ rune ฟ้าครับอันดับแรกแน่นอนครับออฟมันต้อง top มากประมาณหนึ่งไม่ใช่ top แค่ออฟเดียวนะต้อง top ทั้งสองออฟนะครับอย่างผมผมเก็บคือออฟแบบอันดับแรกต้องคือต้องมีออฟใดออฟหนึ่ง top อันดับที่สองก็คือต้องมีออฟใดออฟหนึ่งที่มันเป็นค่ากลางกลางกลางๆขึ้นไปนะถึงผมถึงจะเก็บนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมลองตีบวกสิบสองให้ดูนะครับแล้วเราลองมารีกันว่า มันใส่ให้กับตัวไหนได้บ้างนะครับผมตัวนี้นะครับผมอันดับแรกถ้าเป็น rune ฟ้านะครับถ้าเป็นค่า speed นะครับแนะนำให้เก็บ สิบเจ็ด up ถ้าเป็น rune ฟ้านะครับผมเพราะว่า rune ฟ้ามัน drop ง่ายนะครับผมเก็บไปเลย สิบเจ็ด สิบห้า ถึง สิบเจ็ดเนี่ยช่วงเนี้ย rate ช่วงเนี้ยเก็บไปได้เลยนะครับผมหลายคนมองข้าม rune ฟ้าไปเยอะมากซึ่งส่วนตัวผมเองก็เคยมองข้ามมันไปจนกระทั่งได้เราลงลงสามหัวเยอะมากเราลงสามหัวเราเริ่มมีหินหินรีหินเสริม มาค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งทีนี้ผมก็เลยลองทดสอบในการเก็บ rune ฟ้าดูว่าเราลองประกอบ rune ฟ้ากับ monster ตัวหนึ่งโดยใช้หินรีหินเสริมเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับผมแล้วผมก็ลองไปลองมาปรากฏว่า status มันค่อนข้างดีกว่าสีม่วงแล้วก็สีส้มพอสมควรอันดับแรกทำไมผมถึงว่าดีกว่าสีม่วงสีส้มหนึ่งครับสีม่วงแน่นอนครับว่าเวลามันตีตกออฟซ้ำมันไม่ได้สามครั้งก็จริงครับแต่ว่าการที่จะตีตกออฟซ้ำได้สามครั้งเนี่ยดวงคุณต้องแบบโคตรๆเนี่ยแต่ในทางกลับกัน rune สีฟ้าครับผมหนึ่งมันหาง่ายมัน drop ง่ายโอกาสตีติดอ่าสีสองครั้งเนี่ยมันค่อนข้างสูงและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับผมมันสามารถเลือกเก็บออฟ top ได้เลยครับผมมันทำให้การเก็บช่อง rune ของเราเนี่ยมันดู smooth ขึ้นมันดูง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม ถ้าออฟนี้ลง เอช พี ผมว่าโอเคเลยหรือไม่ก็ลง Def เนี่ยผมว่าพอใช้ได้แล้วแหละนะครับผมเพราะว่าเราสามารถรี เอช พี Flat เนี่ยเป็นในเรื่องของค่าที่เราต้องการเล่นได้นะผมอันนี้ผมอยากจะได้เป็น crit damage เอออยากได้เป็น crit rate นะครับผมถ้าใช้ crit rate จะสวยมากผมจะรี เอช พี ใส่นะครับผมแล้วถ้า crit rate มันได้เจ็ดหรือออฟที่มันได้เจ็ดมาเนี่ยปั๊บก็คือเนี่ยอย่างต้านทานออฟนี้สามารถใส่ให้เป็น monster สาย support ประมาณหนึ่งได้นะครับผมเราก็อันนี้ผมขอใช้เป็น crit dam เดี๋ยวผมขอเรียนนี้ก่อนที่มันเยอะๆนะครับผมเป็น Def ก็ได้นะครับผมจริงๆตัวนี้เอามาใช้แบบพวก ดี เค ก็พอได้ประมาณนึงอยู่นะครับผมอยากได้ crit rate แต่อย่าเพิ่งรีนะครับอันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับผม นี่เดี๋ยวผมให้ดู rune ฟ้าเนี่ยเห็นไหมออฟที่ผมเก็บจะเป็นส่วนมาก speed จะหกนะครับผมแล้วก็ไอ เอช พี หกเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปก็คือค่ามันจะกลางๆจริงๆ speed เนี่ยมันจะ max อยู่ที่ประมาณเออไม่ใช่ speed สี่ เอช พี Def เนี่ยมันจะ max อยู่ที่ประมาณเออถ้าจำไม่ผิดคือแปดนะครับผมแล้วทีนี้ไอ้หกเนี่ยมันเป็นค่าประมาณกลางๆไปถึงต่ำแต่เราสามารถเสริมได้ในกรณีที่แบบเราตีตก speed แบบสูงๆจริงอย่างสิบแปดเมื่อกี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะอันนี้อย่างเงี้ยผมขายเลยนะครับผมเพราะว่าหนึ่งครับผม monster ของผมต้องการ speed แล้วนะครับผมอ่าสมมติออฟนี้ออฟนี้สวยมากนะครับออฟนี้สวยนะครับทำไมผมมองว่าสวยหนึ่งครับค่าแม่นยำห้อยบนซึ่งค่าแม่นยำคือแปด ค่าแม่นยำคือแปดถือว่าเยอะมากสองมี crit rate crit rate หกคือกลางๆนะครับผม crit rate แบบกลางๆประมาณนึงแล้วก็ speed หกก็คือ speed ที่ค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งทีเนี้ยในออฟเนี้ยถ้าสมมติว่ามันได้ crit rate สิบห้าเนี่ยผมจะเริ่มเก็บแล้วนะครับเพราะว่าในมิสิกเนี่ยผม น้อยมากที่จะได้ crit rate สิบห้านะผมเนี่ยสิบห้าอันนี้ผมเริ่มเก็บนะครับทำไมผมถึงเก็บ speed สิบห้าด้วยหนึ่งครับในเมสิกเนี่ยมันไม่ต้องการความไวที่แบบเวอร์วังมันต้องการ damage แล้วก็ความถึกนะดังนั้นเนี่ย คือเนเมซิสอ่ะเราต้องโดนกระทืบอ่ะเข้าใจ feel ไหมเราต้องโดนกระทืบมาถึงจะทำเอฟเฟกต์นะครับผมก็คือต้องการความถึกประมาณนึงความเร็วมีติดบ้างนะครับผมอันนี้ผมใส่ให้กับ monster สาย damage ได้ประมาณนึงนะครับผมอันนี้ขายนะครับเก็บมาให้อย่างวะนะครับอ่าแล้วออฟนี้นะครับผมอันนี้ถือว่าสวยนะผมมองว่าสวยมาก speed เจ็ดแล้วก็ crit dam เก้านะครับถือว่าใช้ได้เลยนะผมถ้าในกรณีที่เราตีตก speed สองครั้งเลยเนี่ยมีโอกาสได้ speed ยี่สิบเลยนะครับ โอ้โหแม่งตกสี่แย่น่าเกลียดมากดูในตำนานตกสี่โอ้โหจิตใจในทำด้วยอะไรครับผมเนี่ยนะครับผมสิ่งที่สำคัญก็คือลองตีดูก่อนนะครับผมโอ้โห crit dam อันนี้ผมขายนะเพราะ speed มันห่วยแตกไปนะผมอ่ะ มันน้อยมากนะผมนี่อันนี้เป็นเนเมซิสนะครับเห็นไหม speed speed หกแล้วก็อ่าค่า เอ ที เค แปดที่เป็นค่า top นะ เอ ที เค พวก เอ ที เค เอช พี Def ถ้าเป็นค่า แปด คือ off top ก็คือพูดง่ายว่าค่าที่มันสูงที่สุดนะครับผมและ speed เนี่ยน่าจะ top อยู่ที่ประมาณสิบเออ top อยู่ที่ประมาณหกนะครับผมโคตรโคตรดีนะ top แบบหกเนี่ยแบบแล้วเราตีตกสองรอบเนี้ยได้สิบแปด speed สิบแปดคือการ build rune การทำ combo มันจะง่ายมากครับคือเราเน้นส่วนมาก monster ที่ผมใช้จะเน้น speed กันอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้พอเราเน้น speed กันอยู่แล้วเรามองแค่ speed เป็นหลักเนี่ยสิบเจ็ดอันนี้สวยนะอ่ะเดี๋ยวลองตีบวกสิบสองดูสมมติว่าผมได้ผมอย่างที่ผมพูดไปก็คือ speed ถ้าผมมี speed อยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดผมจะเสริมแหละแล้วแล้วก็ไปตีดูออฟอย่างออฟเนี้ยสวยนะถ้าสมมติว่าได้ เอช พี มาได้ crit rate มาเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับผม พอเราตก speed หรือตกออฟที่เราต้องการปั๊บให้แนะนำให้ตีบวกสิบสองเลยนะครับจะได้รู้ว่าเอ้ยเราควรจะขายจะเก็บดีเพราะว่าหนึ่งครับ rune สีฟ้ามัน drop ง่ายมากทำให้เออเขาเรียกว่าไงทำให้การฟาร์มต่อรอบหรือการได้ drop จากฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีสูงการเก็บเยอะไปก็ไม่ดีมาส่งผลทำให้เออจะว่าไงดีวะมันส่งผลทำให้คลังมันเต็มเร็วนั่นเองอย่างผมเนี่ยผมเก็บเยอะนะครับเพราะว่าจะเอามาทำคลิปก็เลยต้องเก็บให้เยอะที่สุดเท่าที่จะมาเป็น case study ได้นั่นเองนะครับผมมีคนถามผมเรื่อง rune เยอะมากนะผมซึ่งผมกล้าพูดได้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ rune ฟ้าเป็น rune ที่โอกาสได้ใช้งานสูงมากกว่า rune ม่วงแล้วก็ legend อีกนะครับผมสีม่วงถ้าตีตกออฟแบบสบายที่จริงๆก็ไม่ได้ใช้งานใช่ไหมแต่ถ้าสีฟ้าแล้วมันตกออฟดีๆจริงๆอ่ะผมว่ายังไงก็ได้ใช้งานนะผมก็ลองดูจริงๆผมเริ่มอยากจะสร้าง rune ให้กับ monster แบบผู้เล่นเริ่มต้นหรือผู้เล่นกลางนะแล้วแบบลองมาจิบหยิบมาเล่น combo ดูน่าจะน่าจะสนุกน่าดูอย่าง monster ผมตอนนี้กล้าพูดได้คำหนึ่งนะว่า rune มันเริ่มตันๆแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถหา rune ที่ดีที่สุดมากกว่านี้ได้อ่ะ เอช พี อันนี้ถือว่า เอช พี สวยนะเรารีเป็น crit rate ดูไหมอ่ะ crit rate ผมมีนะผม อันนี้ใส่ monster ใส่ damage ได้นะผมปาบได้เจ็ดโอ้สวยมากทุกคนดู อันนี้เป็นออฟฟ้านะครับผมเห็นไหม status สวยไหมนี่ได้ยี่สิบนะครับแล้วก็อันนี้เราจะต้องได้เจ็ดเท่านั้นนะครับต้องได้เจ็ดอ่าได้ห้าไม่เอานะครับผม ต้องได้เจ็ดเท่านั้นนะครับดูจึ๊บหกไม่เอาครับผมเราจะเอาเจ็ดนะครับผม เห็นไหมมันนี่แหละคือค่าเห็นไหมสวยไหมโอ้โหไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าหินพวกนี้ผมค่อนข้างมีเยอะพอสมควรแล้วก็ฟาร์มได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมไม่ไม่ซีเรียสเลยนะจริงๆ ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องหิน <laughs> หินเสริมสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันลงสามหัวแล้วแบบแป๊บๆมันก็ได้นะครับผมแต่ว่าที่หายากที่สุดคือ อี เอ็กซ์ นะจริงๆอ้าวไม่ไม่ติดเนี่ยผมอาจจะเสริม ตำนานเลยนะนะครับผมอีกสองก้อนถ้าไม่ติดเจ็ดเนี่ยผมแบบเล่นตำนานเลยเออต้องให้ขู่นะครับอ่ะอันนี้คือต้องได้เจ็ดนะครับต้องได้เจ็ดถึงจะจะจะใช้จะใช้ได้นะผม การบางครั้งการมีหินตำนานเนี่ยผมกล้าพูดได้ตำหนึ่งอย่างหนึ่งนะแม่งเคยแบบได้ legend มาปั๊บแล้วแบบตีตกห้าเงี้ยคือแบบแม่งเอ้ยเศร้าจัดนะผมก่อนจะได้นี่นานมากนะผมตีตกห้าน้ำตาสิไหลนะผมเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นต้นเฮ้ย เอช พี มันหายากนะเว้ยจริงๆเออเจ็ดโอเคเห็นไหมทุกคนค่าสวยไหม ค่าสวยมากเว้ยมันทำให้เรารู้ว่านี่แหละครับ รูนสีฟ้าที่เรามองข้ามไปครับว่ามันสวยขนาดไหนครับดู สวยงามไหมอือฮึ สวยมากนะผมนี่นี่ชอบชอบมากเลยนะผมขอแคปหน้าจอก่อนนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้นะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องรูนแบบนี้อีก คอมเมนต์เข้ามากดไลค์เยอะให้น้องวันเป็นกำลังใจด้วยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับการคอมเมนต์ของแต่ละคนเนี่ยส่งผลทำให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับผม See you next time จ้าบ๊ายบาย